Towards your
เก่าแอร์ไทย
quickly to another flight.
จอดทิ้งไว้ เนี่ยเครื่องบินดูฮะเป็นแถวเลย เครื่องบินเป็นแถวเลยดู โอ้โหจอดเป็นระเบียบ ถึงแล้วครับ สุวรรณภูมิ ถึงบ้านแล้วแต่ก็ต้องโดนกักตัวอีกนะ14 วันหรือ15 วันนะ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
Madame, Monsieur, à notre arrivée à notre point de stationnement, afin de respecter les règles de distanciation, nous vous informons que le débarquement sera réalisé rangée par rangée. Nous vous invitons par conséquent à rester assis tant que l'allée n'est pas dégagée. Merci de respecter impérativement cette consigne. Ladies and gentlemen, when we arrive at our parking stand, in order to respect distancing rule,
โอ้ดูเครื่องบินจอดเป็นแถว เลย เธอดู เดี๋ยว
descending will take place row by row.
โอ้โห
As a matter of fact, please remain seated
สายการบินไทยนะครับ รักคุณเท่า ฟ้าเลย
until the aisle is clear. Thank you for strictly respecting this measure.
โอ้ดูเครื่องบินครับจอดเป็นแถวเลย จอดเป็นระเบียบ แล้วก็นี่ก็เป็นระเบียบ นี่ก็เหมือนกันครับแอร์ไทย จอดเป็นแถวเลย เนี่ย นี่ครับจอดเป็นแถวเลยครับ แต่ลำไม่ใหญ่นะเธอ ฮะ ลำไม่ค่อยใหญ่
ใกล้ๆนี่มั้ง
ดูจอดเป็นแถวเลย
เอาก็ต้องเป็นแถว
ไม่ได้ไปไหนเลย เขาเรียกว่าจอดเป็นระเบียบ โอ้ยเป็นแถวเลยไม่รู้กี่คำต่อกี่ลำ โอ้พอดีเลยเนี่ยได้เห็นได้ โอ้เย่เย่เย่
ไม่กี่ที่นั่งเลยประมาณ
แถวหนึ่งไม่รู้กี่ลำน่ะนะแล้วมันมีต้องหลายแถวแต่ตั้งแต่ตอนนู้นตรงนู้นน่ะ นี่ดูไปถึงนู่นน่ะ นะ ไปถึงนู่นน่ะนี่ โอ้แถวหนึ่งรู้สึกจะ30ลำหรือ20ลำเนี่ยดู นั่นไปถึงนู่น โทษแล้วมันจะมีกี่แถวเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว
โน่นอีกนะไม่ใช่นั่นนะ
อืม
ยังมีอีกนะเธอนี่
อืม
เห็นป่ะ เห็นป่ะนี่ยังมีอีกนะ โอ้
นี่อีก โอ้
ถึงละ20
นี่อีกนี่อีก พ่อเหรอนะเย่จังเลย นะนี่อีกนะนี่
ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวประเทศ
แต่สายการบินอื่นไม่มีนะแต่เห็นแต่ของเครื่องบินการบินไทย
นี่เราก็จ่ายค่าเช่า
PNC, dernier virage.
ค่าเช่าเดือนนึงเท่าไหร่ ของเราไปจอดประเทศอื่นเราก็จ่ายค่าเช่า
อ้าวจอดละ
PNC aux portes. Désarmement des toboggans
โอเค
et vérification de la porte opposée.
เรียบร้อย เข้าจอดที่รันเวย์ มีเครื่องบินสวิตด้วยนะ โอเคถึงแล้วครับเดี๋ยว ให้เขาจอดสนิทเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ ก็ประมาณนี้โอเคครับ